ผู้หยั่งรู้วาระจิต หรือ Empath คือ ผู้ที่มีจิตวิญญาณที่เปิดกว้าง และสามารถสัมผัสรู้โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวในสิ่งต่างๆ หรือปัญหาต่างๆของผู้อื่น ในขณะที่คนทั่วไปไม่เห็นหรือสัมผัสไม่ได้ บ่อยครั้งที่ทำให้ต้องกลายเป็นภาระของพวกเขาต่อไป และเนื่องจากขีดความสามารถของพวกเขา ที่มีทั้งการรับพลังงานที่อยู่รอบตัว และสามารถปรับตัวให้เข้ากับความรู้สึกของผู้อื่นได้ ทั้งยังสามารถจับอารมณ์ ความคิด และความต้องการของคนอื่นได้โดยอัตโนมัติ ฉะนั้นผู้ที่เป็น Empath จึงไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ เป็นพวกที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่มีความอ่อนไหวสูงเท่านั้น แต่พวกเขายังสามารถล่วงรู้ไปถึงเจตนา และแรงจูงใจของผู้อื่นได้ด้วยสัญชาตญาณของพวกเขาอีกด้วย ซึ่งการเป็น Empath นั้นไม่ใช่จะเป็นได้ด้วยการเรียนรู้ และไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็น Empath อีกด้วย ซึ่งหากคุณเป็นผู้หนึ่งที่เป็น Empath หรือผู้หยั่งรู้วาระจิต พวกคุณก็จะมีการเชื่อมโยงกับความรู้สึกและพลังงานของผู้อื่นอยู่เสมอ หรืออีกนัยหนึ่ง พวกคุณอาจแบกรับอารมณ์ของคนรอบข้างอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นจึงมี Empath หรือผู้หยั่งรู้วาระจิตจำนวนมาก ที่มักจะเกิดอาการทางกายภาพ เช่นปวดเมื่อย จากที่พวกเขาได้รับเอาสารพัดอารมณ์ และแบกพลังงานและวิบากกรรมของทุกคน ที่พวกเขาเกี่ยวข้องโยงใยอยู่ด้วยตลอดเวลา ซึ่งเปรียบเสมือนพวกเขาได้แบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าอยู่ทุกวัน และนี่คือสิ่งที่เหล่า Empath ต้องเจอ ในด้านอุปนิสัยของ Empath จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน และจะเขินอายเมื่อได้รับคำชม และค่อนข้างจะเป็นผู้ให้การยกย่องผู้อื่นมากกว่า เป็นผู้รับการยกย่องจากผู้อื่น พวกเขาจะแสดงออกถึงความปรารถนาดี พูดตรงไปตรงมา โดยไม่แอบซ่อนความรู้สึก และจะเปิดใจให้กับทุกคนที่สนใจรับฟังพวกเขา แต่อีกด้านหนึ่งของพวกเขาก็คือ จะต่อต้านผู้คนในสังคม และพร้อมที่จะปิดกั้นผู้คนเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของพวกเขา หรือไม่ยอมให้ผู้ที่พวกเขารู้สึกว่าคอยขัดขวางพวกเขาเข้าถึงตัวได้ ซึ่งพวกเขาอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังทำเช่นนี้อยู่ และส่วนใหญ่มักจะเกิดกับผู้ที่ยังไม่เข้าใจ และไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ที่ชอบใช้วิธีการนี้ เพื่อปิดกั้นความรู้สึกและพลังงานที่มาจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับพวกเขา ถึงแม้ว่า Empath หรือผู้หยั่งรู้วาระจิตจะอ่อนไหวต่ออารมณ์ของผู้อื่นก็ตาม แต่พวกเขากลับใช้มันไม่มากนักในการฟังเสียงจากหัวใจของพวกเขา ซึ่งสิ่งนี้ก็ได้นำพวกเขาไปสู่การให้ความดูแลในความต้องการของผู้อื่นก่อนตนเองอยู่เสมอ เพราะพวกเขาเป็นผู้ที่สามารถสร้างสันติและนำความสงบสุขมาสู่ผู้คนได้อย่างรวดเร็ว เพราะพวกเขาจะรู้สึกอึดอัดมากเมื่อต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมของความไม่ลงรอยกัน ฉะนั้นพวกเขาจึงมักหลีกเลี่ยงกับการเผชิญหน้า หรือไม่ก็มีความพยายามที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่เลวร้ายให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่หากสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย ที่ทำให้พวกเขาสูญเสียการควบคุมและการพูดอะไรบางอย่างที่ก่อให้เกิดความขุ่นเคืองแก่ผู้อื่นแล้วก็ พวกเขาจะรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง และจะขอโทษอย่างรวดเร็ว ส่วนในช่วงต้นๆของการทำความเข้าใจในพรสวรรค์ของพวกเขาเองนั้น ส่วนใหญ่มักมีแนวโน้มที่จะเกิดการรับความรู้สึกของผู้อื่นมา แล้วสะท้อนกลับไปหาบุคคลนั้น โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งก็ขอแนะนำว่า จงให้พวกเขาได้พูดในสิ่งต่างๆออกไป เพื่อให้พวกเขาได้ปลดปล่อยอารมณ์ เพราะหากไปปรามแล้วก็ พวกเขาอาจสร้างกำแพงสูงเทียมตึกลับฟ้ารอบตัวเอง เพื่อกั้นไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ได้อีกต่อไป เพราะสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกออกมานั้นส่วนใหญ่ มักเป็นผลพวงจากเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจในวัยเด็ก ที่ไม่สามารถแสดงอารมณ์ออกมาภายในบ้าน หรือมีพ่อแม่ที่ทำเป็นไม่เห็น หรือทำเป็นไม่ได้ยินกับการแสดงออกของพวกเขา ซึ่งการถอนอารมณ์เก่าๆในอดีตนั้น หากเก็บอารมณ์ไว้ข้างในนานมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีพลังอำนาจเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ซึ่งเมื่ออารมณ์เหล่านั้นได้ก่อตัวจนถึงขั้นขีดสุด การระเบิดออกมาก็ย่อมต้องเกิดขึ้นในที่สุด ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีเสียส่วนใหญ่ และด้วยเหตุที่มนุษย์ทุกคน ต่างก็มีวิธีการแสดงออกเพื่อเยียวยาตัวเอง เมื่อรู้สึกว่าได้แบกรับมากเกินไป การได้พูดอะไรออกไปเสียบ้าง ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่า ไม่ได้แบกรับไว้คนเดียวอีกต่อไป ซึ่งหากไม่ทำเช่นนั้น มันก็จะเกิดความเสี่ยงต่อความมั่นคงในทางจิตใจและอารมณ์ ที่สามารถทำให้อารมณ์ในเชิงลบที่ค้างค้างอยู่นั้น แสดงออกมาในรูปแบบของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในทางกายภาพได้ Empath หรือผู้หยั่งรู้วาระจิต มักจะเป็นนักคิด นักสร้าง และนักแก้ปัญหา พวกเขาชอบที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ กับความเชื่อของพวกเขาที่ว่า ปัญหากับแนวทางแก้ไขปัญหามันอยู่ร่วมกันเสมอ และนั่นจึงทำให้พวกเขาเพียรที่จะค้นหาคำตอบจนกว่าจะพบ ซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้คนที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงาน อีกทั้งยังมีความสามารถในการเข้าไปยังความรู้ในระดับจักรวาล จึงทำให้ได้รับคำชี้แนะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหาที่พวกเขาได้ตั้งไว้ในใจได้อยู่เสมอ ผู้หยั่งรู้วาระจิตจะเป็นคนช่างฝัน ซึ่งความฝันของพวกเขาจะเป็นความฝันที่คมชัดและมากในรายละเอียด พวกเขาเชื่อว่าความฝันของพวกเขามีการเชื่อมโยงกับความเป็นจริงทางกายภาพ และบางสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา หรือชีวิตของคนที่พวกเขารู้จัก จะได้รับการแจ้งเตือนโดยผ่านความฝัน ซึ่งจะทุ่มเทเวลา ในการไขปัญหาในความฝันของพวกเขา และเมื่อใดที่พวกเขาพบว่าตัวเองเริ่มเบื่อ มักจะใช้วิธีฝันกลางวัน ด้วยการเข้าสู่สภาวะจิตที่แยกออกจากกาย ซึ่งถึงแม้ว่าร่างกายของพวกเขา จะอยู่ในที่หนึ่งที่ใดในขณะนั้น แต่จิตใจของพวกเขาได้ไปอยู่ในมิติอื่นเสียแล้ว เหล่าครูอาจารย์มักให้ความสนใจเป็นพิเศษกับนักเรียนที่ได้แสดงออกทั้งในด้านอารมณ์ความรู้สึกของความเป็น Empath เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว พวกเขาจะปิดสวิตช์ไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาจะเป็นนักปั้นดารานักแสดงที่เก่งที่สุด ซึ่งก็เป็นความสามารถ ที่มีมาแต่กำเนิดของพวกเขา ที่สามารถเข้าถึงส่วนลึกของความรู้สึกผู้อื่นได้ และเมื่อถึงคิวของพวกเขาที่ต้องแสดง พวกเขาก็จะสามารถเล่นร่วมกับทุกอารมณ์ของทุกตัวละคร ที่พวกเขากำลังเล่นอยู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และหากการใช้ความเป็นผู้หยั่งรู้วาระจิตของพวกเขา ไม่สามารถสร้างเรื่องใดให้เกิดความประทับใจ ให้กับกลุ่มผู้ชมได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ พวกเขาก็จะทิ้งความสนใจในเรื่องเหล่านั้นไปในทันที พวกเขามักจะประสบกับความบังเอิญอันเหลือเชื่อ และเดจาวูอยู่เสมอ ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยความบังเอิญที่เกิดขึ้นกับพวกเขาอยู่อย่างต่อเนื่อง และนำพวกเขาไปสู่การทำความเข้าใจว่าการได้เห็นถึงอนาคตนั้นเป็นส่วนหนึ่ง ของผู้ที่เป็น ผู้หยั่งรู้วาระจิต และเมื่อใดที่พวกเขายอมรับในความเป็นผู้หยั่งรู้วาระจิตของพวกเขาแล้วก็ ความรู้สึกของความอิ่มอกอิ่มใจ จะเกิดขึ้นในขณะที่พวกเขาเริ่มมีการเชื่อมต่อ กับพลังในพรสวรรค์ของพวกเขา มีผู้หยั่งรู้วาระจิตหลายคน ที่มีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง กับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เช่น พวกเขาจะเป็นผู้ที่เคยมีประสบการณ์เฉียดตาย และมีประสบการณ์กับการถอดกายทิพย์มาตลอดชั่วชีวิต ซึ่งก็ได้ทำให้การเดินทางไปในเขตแดนของวิญญาณ เพื่อไปยังมิติอื่นนั้นเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาได้อยู่เสมอ และเนื่องจากพวกเขาเป็นวิญญาณที่มีความอิสระ จึงทำให้กิจวัตรประจำวันในชีวิต ไม่ได้เป็นไปตามในสิ่งที่พวกเขาดำรงอยู่ในโลกมิติที่3เหมือนคนอื่น แต่ละกิจกรรมของผู้หยั่งรู้วาระจิตจะขับเคลื่อนร่วมไปกับจิตใจของพวกเขา ซึ่งทำให้ไม่สนใจในด้านโลกียะ และยากที่จะหาสิ่งใด ที่ไม่เป็นไปเพื่อกระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้แก่พวกเขา มาดึงให้พวกเขาออกไปจากสิ่งที่พวกเขาให้ความสนใจอยู่ และหากเมื่อใด ที่ได้เข้าสู่วงจรของความเป็น Empath หรือผู้หยั่งรู้วาระจิตแล้ว สิ่งต่างๆที่เป็นไปในทางโลกมายา ก็จะสิ้นสูญไปจากชีวิตที่ยังเหลืออยู่ของพวกเขาทันที โดยที่พวกเขาจะถูกชักจูงหรือบังคับให้หยุดการใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมๆ เพื่อทบทวนชีวิตของพวกเขาอีกครั้ง และกลับไปสู่การค้นหาตัวเอง แต่ประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติ ก็ได้นำพาพวกเขาไปสู่ความโดดเดี่ยว เพราะมันไม่ใช่บรรทัดฐานของคนทั่วไป ฉะนั้น เหล่าผู้หยั่งรู้วาระจิตส่วนใหญ่ จึงมักระงับขีดความสามารถของพวกเขาเอาไว้ ด้วยความกลัวว่า จะถูกตราหน้าไปในแง่ลบ แต่ไม่ว่าอะไร จะเกิดแก่พวกเขาก็ตาม พวกเขาส่วนใหญ่ ก็ยังคงสามารถเอาชนะความกลัวนี้ไปได้ทุกครั้ง และมักจะเกิดขึ้นเสมอ เมื่อพวกเขาถูกล้อมรอบไปด้วยผู้หยั่งรู้วาระจิตด้วยกัน